คำหนึ่งที่น่าฟังก็คือคำว่า โลกธรรม โลกกระทำกระทำ ทำไมโลกจึงกระทำ เพราะเคยไปกระทำกับโลกไว้ก่อน เมื่อกระทำกับโลกไปแล้วนะด่าว่าโลกบ้างไม่ยอมรับโลกบ้าง หลายคนชอบเป็นในยุคปัจจุบันนะชอบบ่นพานพโลไปเรื่อยบ่นเทวดาฟ้าดินทำไมบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ทำไมวุ่นวายไปเอะโวยวายเปล่าๆสร้างบาปทำกรรมทางวาจาโดยมีโทสะประกอบจิตอยู่ ไปบ่นก็ทำกรรมกับโลกนะไม่ได้ว่าทำกรรมกับนายกนายขอนะแต่ทำกับโลกนะ ทำกับโลกทำกับธรรมชาติไม่ยอมรับโลกไม่ยอมรับธรรมชาติ สร้างเวรสร้างกรรมเลยเลือกบ่น โลกหนอทำไมจะเป็นเช่นนี้ใช่ไหม บ่นนะไม่ยอมรับโลกหนอทำไมจะเป็นเช่นนี้ แท้จริงโลกมันเป็นเช่นนี้แหละ แต่เพราะเราอยากให้มันเป็นเช่นนั้น ไม่อยากให้มันเป็นเช่นนี้ แล้วโลกมันเป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้ เราอยากให้เป็นอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะดูความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะ เพราะโลกมันเป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้เป็นกฎธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้แหละ เรามาเกิดในเมืองไทยยุคนี้เนี่ยประเทศเนี้ย เป็นวิบากกรรมของทั้งหมดโดยองค์รวม นะก็ต้องมาเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้มีนายกคนนี้มีรัฐบาลชุดนี้มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงมีอะไรต่ออะไรตั้งมากมายแบบนี้อันนี้มันเป็นผลสำเร็จแล้วเป็นสูตรสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราไปจัดสรรอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นผลที่ปรากฏเกิดขึ้นแล้วอยู่ที่ว่าในวินาทีต่อไปน่ะ นาทีต่อไปน่ะเราจะทำอะไรดีกับบ้านกับเมืองหรือกับผู้คนหรือกับสภาพโลกที่กำลังเป็นอยู่ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจปุ๊บสิ่งที่ทำกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่สมควรทำ สิ่งสมควรทำกลับกลายไม่ได้ทำมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเช่นเราดูข่าวมีปัญหามีอะไรกันเกิดขึ้นน่ะเราจะทำอะไรกันดีใช่ไหม จะมาพูดเสมอว่าแม้แต่เรามาอยู่ร่วมรวมกันอย่างเงี้ยนั่งอยู่กันอย่างเงี้ย เมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วน่ะจะต้องมีกิจ ในการกระทำกันเกิดขึ้น ไม่กิจใดก็กิจหนึ่ง จะทำอะไรกันดี ทำอะไรก็ได้ที่เป็นธรรมทำได้ไหม ใช่ไหม ทำอะไรก็ได้ที่เป็นธรรมทำเป็นไหมหรือทำไม่เป็น สิ่งที่ทำกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมกลับชอบทำ ทำด้วยความชอบชอบทำ ทำเป็นไอ้ที่ไม่เป็นธรรมนะทำเป็นไอ้ที่เป็นธรรมนะทำไม่เป็น ฉะนั้นไหนก็ต้องทำแล้วนะก็ต้องทำมันเป็นธรรมหน่อยใช่ไหม ทำที่เป็นธรรมคือไม่มีผลกระทบในการทำให้ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อน เป็นทุกข์ไม่มีภัยไม่มีเวร ทั้งตัวเราด้วยทั้งคนอื่นด้วย แค่นี้แหละนะอยู่ร่วมกันก็มีความสงบมีความสันติ โลกกระทำ เพราะเราเคยกระทำกับโลกไว้ก่อนเมื่อกระทำกับโลกโลกจึงต้องกระทำคืนโลกจะเรียกคืนไม่มีใครเอาเปรียบโลกได้ไม่มีใครเอาเปรียบธรรมชาติได้ นะ ทำไปยังไงปุ๊บเขาก็ดูอยู่เหมือนมีคนคอยดูอยู่มีกล้องวงจรปิดอยู่ตลอดเลย เห็นหมดเลยอย่างเงี้ยบันทึกไว้ตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็มาทำคืนทำคืน พอคนไม่เข้าใจปุ๊บพอโลกกระทำ ก็ยอมรับไม่ได้อีกก็ไปกระทำต่อโลกกลับมากลับไปกลับไปกลับมาทำคืนต่ออย่างเงี้ยนะก็ไปจบไม่สิ้น วิบากก็ยิ่งจะสูงขึ้นสูงขึ้นคูณสองขึ้นคูณสองขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันที่มีการต่างๆคนที่เสพข้อมูลข่าวสารอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นวิบาก วิบากคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นผลสำเร็จคล้ายๆมาม่าหรือปลากระป๋องเนี่ยนะมันเป็นสูตรสำเร็จอย่างเงี้ย เกิดขึ้นแล้วนะเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ย แล้วทางธรรมท่านบอกว่าวิบากเป็นสิ่งที่ควรยอมรับ วิบากไปแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำกรรมใหม่เนี่ยทำกรรมใหม่ด้วยแบบไหนด้วยสติปัญญาหรือว่าด้วยอารมณ์เท่านั้นเองด้วยโทสะบ้างด้วยโลภะบ้างหรือด้วยโมหะเนี่ยก็แล้วแต่เราถ้าผู้ที่ฉลาดนะไหนๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นวิบากเป็นสิ่งที่ควรยอมรับ ในขณะที่เราทำกรรมใหม่ก็มีสติปัญญาประกอบอันไหนที่มีผลกระทบน้อยที่สุดเสียหายมากน้อยที่สุดต่างๆนานาเนี่ยก็จะเลือกใช้วิธีนั้นอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ว่าบวกลบคูณหารแล้วก็ยังมีผลกระทบน้อยเนี่ยก็จะใช้แบบนั้น เพียงแค่ยอมรับวิบากได้ทุกทางใจก็ไม่เกิดแล้วไม่เกิดความดิ้นรน ทุกข้อหนึ่งก็คือทุกข์ที่เกิดจากการไม่ยอมรับ การไม่ยอมรับนี่แหละทำให้จิตใจดิ้นรน เช่นบางคนเนี่ยจมูกเนี่ยสระบุรีเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย มันเป็นวิบากนะมันเป็นผลสำเร็จมันเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหม ยอมรับได้ไหมเนี่ยถ้ายอมรับได้เนี่ยจิตไม่ดิ้นรนพอจิตไม่ดิ้นรนตัณหาไม่เกิดพอตัณหาไม่เกิดตาก็เลยไม่ต้องไปหันที่ร้านใช่ไหม พอตัณหาไม่เกิดตาไม่หันนะไม่หันซ้ายหันขวาจะไปศัลยกรรมที่ร้านไหนดีใช่ไหม แต่ถ้าจมูกสระบุรีเลี้ยวขวาเนี่ยมันยอมรับไม่ได้ทำไมต้องเป็นเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บพอจิตดิ้นรนตัณหาก็เกิดพอตัณหาเกิดตาก็หันซ้ายหันขวาที่จะไปศัลยกรรมร้านไหนดีสุดท้ายพอตาหันก็ผลักดันให้ตัวน่ะไปทำศัลยกรรมจริงๆเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเดียวนะ มันง่ายดีนะ ถ้าจมูกสระบุรีเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยถ้ายอมรับได้ปุ๊บทุกข์ไม่เกิดเลยตัณหาไม่เกิดจิตใจมีความสงบเย็น ชั่วดีไม่ใช่อยู่ที่เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายใช่ไหมนะไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเอง แต่ว่าถ้าโดยสถานะโดยอาชีพเราควรที่จะเสริมที่จะทำให้ดูดีก็ทำไปแต่ว่าจิตใจเข้าใจไงทำด้วยความเข้าใจ เช่นเราจะไปประกวดนางงามจักรวาลนางสาวไทยเป็นนางแบบใช่ไหมเราก็ควรเสริมหน่อยดีไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมสมมตินะสมมติ